มโนนอขกครับ วันนี้ผมอยู่ที่ระนองครับ เช้านี้พามา กินอาหารเช้าฮะที่ร้าน อาหาร แขกครับ โรตี นะครับ ก็เดี๋ยวพามาดู มีอะไรกินบ้าง ก็จะมีโรตีโอ่งนะนะโรตีโอ่งแล้วก็มี อันนี้มันผมมาสายแล้วก็เลยของกินน้อยหน่อยนะฮะ มีโรตีโอ่งแล้วก็โรตีธรรมชาตินะฮะ ก็มีข้าวผงข้าวผัด เนี่ยอันนี้โรตีอบโอ่ง โรตีอบโอ่งครับ บางก็ทำ นี่บางนี่มาจาก พม่าครับ มาจากพม่าเป็น เป็น มุสลิมพม่านะครับนี่
มาได้แล้วเหรอ มาได้แล้วเหรอได้ไหมนะ
สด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 เลยแน่ๆอ่าอ่าสาธิตเลยสาธิตเลย นี่สาธิตเลย ใช้แป้งแป้งอะไรนะบัง แป้งอะไรนี่ นี่ตรงนี้ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวดู
แต่การไม่ไม่ใหญ่
อ๋อใช้ถ่าน
แต่การไม่ไม่ใหญ่
ใช้ถ่าน ครับผม ใช้ถ่าน
ตีเยอะๆตีเยอะๆ
ที่ใหญ่ๆนะอ๋อครับผม นี่นี่ โอ้โห นี่เขาเรียก โรตีอบโอ่งฮะโรตีอบโอ่ง โรตีอบโอ่งครับสูตรระนอง นี่เห็นจะๆเลยครับ นี่ นี่ร้อนๆเลยครับโอเคเก็บมาฝากเพื่อนครับของดีๆที่นี่เป็นร้านนี่ก็โอเคฮะคนเยอะดี อร่อยไหม นี่
ราคาเหรอ
มันก็มีไอ้เป็นถั่วถั่วใช่ไหม เป็นถั่ว
ไปให้ก่อน
กินกับถั่วครับโรตีอบโอ่งกินกับถั่ว ถั่วปึ๊บ ถั่วนี่ถั่ว อันนี้ก็เป็นปลาท่องโกยาวครับ อร่อยครับผมชิมแล้วครับอร่อยทุกทุกรายการ ครับ
นี่มีข้าว
บางชื่อชื่อร้านอะไรนะบาง
อ่าชื่อร้านราชัน
ชื่อร้านราชันครับอยู่ที่จังหวัดระนองเลยระนองเลย
เมืองนอง ร้านไก่จัมบูสุ
ครับนี่คือบางเจ้าของร้านอ่าเดี๋ยวดูมีข้าวผัด
อันนี้มีข้าวผัด
อันนี้
ข้าวผัดอินเดีย
อันนี้ข้าวผัดอินเดียครับ
ใกล้จะหมดแล้วอันนี้ขนมจีนพม่านี่น้ำยา
อินเดีย อันนี้น้ำยาพม่านะครับ
ต้นกล้วย
น้ำยาอันนี้เป็น
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยนะฮะ
ครับ
ต้นกล้วยน้ำยาพม่านะ
อันนี้มีแกง
มีอะไรอีกอ่ะแกงดูมีแกงอะไร
นี่แกงถั่ว
แกงแกงถั่วครับแกงถั่ว
เออแกงถั่ว
แล้วก็อะไรอีก
มีแกงเนื้อ
แกงเนื้อแกงเนื้อโอ้โหสดๆเลยครับเนี่ย โอเคคนคักนี่สุดยอดเลยครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็มาครับ
อันนี้มีแกงไก่
มาง่ายนะครับมาง่าย แกงไก่นะครับ แกงไก่โอเคครับอยู่ถนนอะไรครับบัง
อ่านี่ก็เป็น
ถนน เรียกถนน
อ่าแพน้ำแพใหม่
กับถนนหน้าแพใหม่
ครับน้ำแพจัมบูสุ
ครับจังหวัด
ระนองหมู่ห้า
ระนองครับผมหมู่ห้านะครับ
ตำบลบางริ้น
ตำบลบาง
บางริ้น
บางลิดนะครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองครับ
จังหวัดระนอง
จังหวัดระนองใครมาก็ผ่านมาก็มาครับ บังมีเบอร์โทรไหมเดี๋ยวเขาโทรมามาไม่ถูกเบอร์โทร
ได้ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองเก้าหนึ่ง
สองเก้าหนึ่ง
ห้าสองห้าสาม
ห้าสองห้าสามครับผม
ชื่อราเชน
บังลาเทียนครับรูปหล่อครับใจดีมากครับมานะครับเพื่อน ใครอยากมาทานก็ผมแนะนำครับผมเทสแล้วผมมากินหลายวันแล้วครับเนี่ย วันนี้ก็มากินแล้วแล้วก็ เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนครับบนรักษาคนคิดดีทำดีครับมโนกนกกครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า มโนก พอดีไอเดี๋ยวดูวิธีการทำ
อันนี้เป็น
อ่าวิธีการทำ
คนทำขนมเก่งมากเลยชื่อฮากิม
อ่าอันนี้บาง ครับชื่อทากินครับทากิน อ่าให้ดูสดๆอ่าไปดูครัวดีกว่า
อ่าอ่าเราอยู่อยู่เราใช่ละ
ดูครัว นี่ครัวข้างในก็มี คนทำข้างในเขาทำ ชงอย่างเดียวนะชง
ครับ
ชงชงอ่าชาก็
อันนี้
ชงกาแฟ
เราทำแกงครับคนทำแกงครับ
อันนี้แม่ครัวทำแกงฮะชื่ออะไรครับ
แกง คือจีราสมมติ
ชื่อ